ไงดีเอ่ย <laughs> ชิ้นมันใหญ่ดีเหลือเกิน
แป๊บเดียว หรือว่าไม่ต้องเอา
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องไคโอบานาอีกแล้วครับผม วันนี้โอมากินของที่โอชอบกินมาก ถ้าเคยดูใน EP ที่ผ่านมาเวลาผมไปกินหมูกระทะทีไรนะ ผมจะชอบกินหมึกมาก แล้วพอดีผมเห็นพี่พีทอีทแหลกเขามากินร้าน Grillzo Buffet ก็คือร้านข้างหลังผมเนี่ยครับเขามีบุฟเฟ่ไข่ปลาหมึกด้วย ผมแบบโอ้โห เช็ดไปซื้อข้างนอกนี้มี 80 บาท 90 บาทนะ แต่ที่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่เลย หัวละแค่ 299 เท่านั้นเองครับผม
Nice.
ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ที่ย่านมหาชัยที่จังหวัดสมุทรสาครครับผม ผมมั่นใจเลยว่าสดใหม่มาก เพราะอยู่ในย่านมหาชัยเลย มันสดแบบเหมือนที่ผมไปกินอยู่พัทยาในคลิปหมึกซาซิมิ ผมเชื่อว่าจะสดระดับนั้นเลย แล้ววันนี้ผมได้มาแล้วครับผม แล้วเราเข้าไปจัดกันเลยดีกว่าว่ามันจะแซ่บอร่อยแค่ไหนครับ ไปเรา ลุยกัน เราเข้ามาข้างในแล้วครับผม นี่ครับ เยอะตะการตามาก คือหลาย ๆ เมนูเนี่ยเป็นของสดทั้งนั้นเลยอ่ะ อย่างเช่นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าผมอยากกินไข่หมึกมาก นี่ ไข่หมึกได้แล้ว นี่ครับ ผมได้ไข่หมึกมาแล้ว แล้วมีอีกหลาย ๆ อย่างเลย มีทั้งหมูสามชั้น มีทั้งเบคอน มีกุ้งดองด้วย มีแซลมอนดอง ผมยังไม่เคยกินแซลมอนดองเลยนะ ผมเห็นเป็นเมนูที่คนไทยหลาย ๆ คนชอบกินมาก วันนี้เราได้มากินแล้ว ผมแบบโอ้โห วันนี้ต้องจัดหนักเลย ผมไม่ไปกินหมูกระทะที่ไหนเลย เป็นเวลา1 อาทิตย์
<laughs> Yeah, boy.
เพื่อที่ว่าจะมาจัดหนักกับร้านนี้แหละ บุฟเฟ่ราคาไม่แพงเลยติดทะเลด้วย มาเราเอาเตาก่อนเลยดีกว่า <laughs> เรายังไม่ได้เอาเตามาเลยเราขอพี่เขาแป๊บนึง นี่ครับ ข้อเด่นของที่นี่ก็คือเวลาเราอยากดูเมนูอ่ะเขาจะไม่ได้มีเมนูเป็นกระดาษให้เรานะ เขาจะให้เราสแกนตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มานี่ เสร็จแล้วเราก็ทำการสแกนชิงเรียบร้อย แล้วเราก็ open นี่ แล้วเมนูจะมาลักษณะแบบนี้เลย นี่ มีเนื้อ มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เราสามารถเป็นเนื้อหมู แล้วก็มีอาหารปู อาหารทะเล อ๋อ นี่ไงปลาหมึก นี่ครับ เมนูจะเป็นลักษณะนี้เลย โอ้ยมีของดองเกาหลีด้วย อ๋อ นี่ไงที่สั่งไปเมื่อกี้มีกุ้งดองกับแซลมอนดองนี่ อันนี้แซลมอนเห็นไหมแซลมอนดอง ส่วนนี้เนี่ยเป็นกุ้งดอง นี่ ตามในเมนูนี้เลย โอ้โห คือครบเครื่องอ่ะ บุฟเฟ่ต์2หัวละ299แบบครบอ่ะ โอ้โห สุดยอดนะครับ ระหว่างที่เรารอเตาของเรามาลงเดี๋ยวเราเคลียร์โต๊ะรอดีกว่า <laughs> อันนี้คือ set up เพื่อความสวยงามนิดนึง เรียบร้อยตามธรรมเนียมในการกินหมูกระทะของผมผมจะชิมน้ำจิ้มก่อนนี่น้ำจิ้มผมน้ำจิ้มที่ร้านจะมี3แบบอันเนี้ยเป็นซีฟู้ดแน่นอนเพราะดูจากสีแล้วดูจากการปั่นพริกแล้วเนี่ยคือซีฟู้ดส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มหวานผมเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นน้ำจิ้มหลักของร้านแล้วตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นน้ำจิ้มถั่วเพราะดูแล้วมันจะมีเหมือนมีถั่วอยู่ข้างในมีน้ำจิ้ม3ประเภทฮะ เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้แอบเด็ดว่ะอันนี้อร่อยจริง อันนี้หวานอันนี้เหมือนเป็นถั่วหวานเป็นสำหรับเด็กกินได้ไม่เผ็ด ส่วนสุดท้าย
ก็ลงเลยค่ะ
อู้เตามาแล้ว <laughs> น้ำจิ้ม3เผ็ดมากก็คือซีฟู้ดแต่เป็นซีฟู้ดที่เด็ดมากรสแบบจัดจ้านเลยโอเคเมื่อเตามาถึงอย่างแรกที่เราต้องทำก็คืออะไร <laughs> เราต้องทำอะไรก่อนนี่ครับผมอันนี้ก็คือหมูสามชั้นละเป็นหมูสามชั้นราดซอสจะมีซอสราดให้ตรงกลางเราก็ ทำการวางลงไป อันนี้คือไข่ตุ๋นใช่ไหมครับอ๋อ อันนี้คือใส่ข้าวโพดเหรอครับฝั่งนี้ อ๋อแล้วก็ชีสโอเคครับอันนี้คือสันคอราดซอสนะ เดี๋ยวเราสันคอลงไปวางก่อน
ใส่ลงเตาเลยเธอ
ครับนี่ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกเนี่ยเป็นไข่ปลาหมึกแบบเกรดดีเลยพี่พีทเขาบอกว่าเป็นไข่ปลาหมึกเกรดแบบพรีเมียมเลยเพราะว่าน่าจะเพิ่งจับมาสดๆเลยแบบเป็นของใหม่อะของสดแล้วประเด็นคือเป็นบุฟเฟ่ที่ไม่อั้นเลยกินได้แบบ unlimit อะ ผมสามารถกินหมดเนี่ยแค่เนี้ยอย่างเดียวก็ได้ถ้าผมอยากจะกินถูกไหม <laughs> ประเด็นคือวันนี้ไฮไลท์ผมอยากมากินไข่หมึกเลยเพราะผมเป็นคนที่ชอบกินไข่หมึกมากประเด็นคือผมชอบกินปลาหมึกมันเป็นอะไรที่กรุบๆมากแซลมอนดองนี่คือมันกินได้เลยไหมกินได้เลย
20 minutes later.
แล้วนี่ครับกำลังปุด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 เลยดูชีส นี่น่ากินไหม เดี๋ยวเราเอากุ้งมาพันชีสกันดีกว่าเริ่มจากตัวนี้ก่อน แล้วเราจะเอามาพันชีสซะหน่อย โอ้ นี่ นี่
ให้สูงปะ
อืม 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 กำลังเกรียมๆเลย ระหว่างที่เรารอของโปรดผมมันมีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นผมต้องกินตามไม่ได้มันก็คือการเอาสาหร่ายมาวางเอาสาหร่ายเนี่ย เอามาวางแบบนี้นี่ครับเป็นแผ่นแล้วเราก็เอาแซลมอน
แซลมอนดองเหรอ
แบบนี้ ใช่แซลมอนดองลงมาเลยแบบนี้ แล้วเราก็ตามด้วยไข่กุ้งแปะไปแบบนี้ นี่
เฮ้ยโฟกัสแล้ว
แล้วเรา ก็กำไปครับผม อันนี้ดีอันนี้ดีเฮ้ยนี่มันอร่อยจริงๆโหคือรสชาติมันดีมากมันได้ความกรุบๆของสาหร่ายบวกกับแซลมอนดอง ที่จะมันมีรสชาติของแซลมอนบวกกับออกดองๆเค็มๆนอนๆให้มันอร่อยแล้วก็ตามด้วยไข่กุ้งให้มันกรุบๆเข้าไปด้วยเฮ้ยคือเด็ดจริงแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกุ้งดองเราจะใช้กุ้งดองแทน
เมื่อกี้กุ้งอะไร
ตามด้วยไข่กุ้ง แบบนี้ นะ
ใส่ชีสด้วยได้ไหม
คือมันอร่อยเหมือนกันเลยอะ แต่กุ้งมันจะมีความหนึบกว่ามันจะมีเหมือนความสดแล้วก็มีความหนึบมากกว่าถ้าเป็นแซลมอนกินแล้วมันจะละลายเข้าไปในปากเลยแต่พอเป็นกุ้งมันจะให้ความเด้งสู้ฟันนิดนึงคนละแบบกันแต่ว่ารสชาติคล้ายกันคืออร่อยเหมือนกันเลย อร่อยเลยไอ้นั่นหอยเชลล์ครับผม จะมาเป็นตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ ของเขาดีมากคือมันสดอ่ะผมว่าน่าจะเพราะอยู่มหาชัยของมันสดหมดเลยแล้วพอกินอ่ะมันไม่ใช่ของที่เพิ่งแบบแช่มามันเป็นของใหม่เลยอ่ะและอันนี้จะเป็นกุ้งหม่าล่าครับผมของทางร้านเป็นสูตรเด็ดประจำร้านเลยครับถ้าสังเกตเนื้อตัวกุ้งอ่ะจะมีเป็นพริกติดอยู่ข้างๆจะเป็นของดีของทางร้าน โอ้โหร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก จัดไปครับ คือจะมีมันจะก็คือเป็นรสกุ้งตัวรสชาติจะไม่ได้ออกมากแต่จะเป็นเรื่องของกลิ่นจะเป็นเรื่องของเครื่องเทศเรื่องของกลิ่นเรื่องของพริกที่ออกเยอะ นี่ กำลังเด้งๆดีๆเลยอ่ะ โอเคอร่อยอยู่
ติดใจใช่ไหม
อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงติดใจเลยอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมกินแซลมอนดองเหมือนกันผมยังไม่เคยกินแซลมอนดองเลย
โล
ผมให้เลยอ่ะเป็นเมนูโปรดใหม่ผมเลยอ่ะ ถ้าพอไข่ปลาหมึกหรือปลาหมึกก็คือแซลมอนดองเด็ดจริงอร่อย ต่อครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มออกหวานๆ เด็ดทั้งคู่ เรามาเอากุ้งแม่น้ำกันหน่อยดีกว่า นี่เห็นมันไหมนี่ มันออกเลยอ่ะ มันเต็มเลย อร่อยอร่อย นี่ครับตัวกุ้งแม่น้ำซีฟู้ด แล้วเขามีสาหร่ายให้ด้วยนะ คือร้านค่อนข้างโอเคมากอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะเข้ามาในเนี้ยเขาเรียกว่า Golden 8 มีที่จอดรถเพียบเลย นี่ในที่สุดก็สุกแล้ว ของเด็ดที่ผมตามหามาวันนี้เนี่ยแหละคือสุดยอดที่ผมอยากกินที่สุดละหน้าตากำลังแบบน่ากินไปครับอย่ามัวแต่รอช้าเลยเอาลงไปก่อนเลยนี่
ปิ้งแดกเหรอเยอะขนาดเนี้ย
อร่อยแน่นอนอ่ะ อร่อย ดีอร่อยคือมันสดมากมันเด้งเลยมันสดมันหอมบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วคือแบบชูดขึ้นไปเลยอ่ะรสชาติแบบมันชูดบาร์แบบลง3แต้มเลยแบบอร่อยอร่อยจริงๆโอ้โหอร่อย
มาเปลี่ยน มันยังไม่สุกอ่ะเนี่ย
ปกติกินไข่หมึกข้างนอกจ่ายแพงแต่ได้แค่ผัก ไข่ได้อยู่นี่แต่เนี้ยบุฟเฟ่กินเท่าไหร่ก็ได้กินแค่นี้อย่างเดียวจนอิ่มเลยก็ได้พูดเลยว่า299โคตรคุ้มแล้วประเด็นคือเขาให้ตั้ง2ชั่วโมงด้วยเขาไม่ได้ให้แค่ชั่วโมงเดียวนะเขาให้2ไปเลยกินให้จุใจไปเลยคือแบบดีอ่ะร้านนี้ดีจริงจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านแล้วอ่ะ อืม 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 อ๋อ
บุฟเฟ่ต์รวมนาง
หวาน
50แดกไปดู
อร่อย
แซลมอนดองหัวหมู หมู
จัดไปครับกับของเด็ด อืม อืม
อะไรนะ สั่งไป5ถ้วยหมายถึงว่าตอนแรกยังไม่ได้เลยโอ๊ยอุ้ยสั่งเร็วได้หรือว่า ยัง จะเอาใช่ป่ะ
อืม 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 อืม
อันนี้เหมือนทอดมันข้าวโพด ทอดมันข้าวโพด ไม่ไอของเจป่ะที่มันข้าวโพด
อืม อืม
แล้วนี้อ่ะ
เอาลงน้ำจิ้ม
นั่งมัน ลีลาแห่งการกิน
นะ
เขาของ
อื
เทมาหน่อย
ม มาครับเราจัดสูตรเดิมเลยสูตรอร่อยที่โคตรแซ่บ นี่มาไข่กุ้งแปะลงไป แปะลงไปกระจายมันให้ทั่วเหมือนเราทา butter ลงขนมปังเลย เราก็ม้วนม้วนเข้านิดนึงมันพอดีคำเวลากินจะได้กินง่ายๆ อืมอืม
สามชั้นอีกปะหรือเอาหมูสับ
อร่อย เราเอาหมูไปด้วย นี่
อะไรเรื่องนี้นะ สาหร่ายไข่กุ้งเป็นชีส สาหร่ายไข่กุ้งแต่เพิ่มอีกกุ้งแบบ
และในส่วนของสาหร่ายกับไข่กุ้งถ้าเราต้องการสาหร่ายกับไข่กุ้งแบบที่ผมวางต้องจ่ายเพิ่มเพียงแค่29 บาทแล้วเราจะได้สาหร่ายมา1กล่องแล้วก็ได้ไข่กุ้งมา1ถ้วยไข่หมึกที่เด็ดและอร่อยมาก
เอาสาหร่ายอีกเปล่า สาหร่ายอย่างเดียวไม่เอา
เรามาทำเมนูอภินิหารกันดีกว่าครับ สาหร่าย2แผ่น ตามด้วย กุ้งดองสัก2ตัวเราจะจับที่หัวมันเสร็จแล้วเราจะบีบที่หัวมันแล้วมันจะไหลออกมาเลยอย่างนี้ นี่ครับผมตามด้วยแซลมอนอีกสัก2ชิ้นนี่ติดกระเทียมมาด้วย นี่โปะลงไปตามด้วยไข่กุ้ง
เลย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 
เลย <laughs> ชิ้นมันใหญ่ดีเหลือเกิน อร่อยถึงใจเลยขึ้นไปเลยแบบเมื่อกี้ โอ้โหกลิ่นดองมันตีขึ้นไปเลยแบบโอ้ดีดีดี เด็ดครับแนะนำให้ไปทำตามใส่กุ้งสักล้านตัวแล้วก็ใส่แซลมอนอีกสักแสนตัวครับ
ตรงยายหน้าเขียวเลย ตรงที่ไปหน้าเขียวไม่
<laughs>
ขวาขวา มี
สำหรับการกินไข่ปลาหมึกนะครับให้ระวังการจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงเพราะไม่งั้นจิ้มทีน้ำตาจะแตกเหมือนผมเลย <laughs> คือมันเผ็ดจัดจ้านเกินไปสำหรับผมนะ
เป็นไรอ่ะ
ร้อน เมื่อกี้เราลีลาไปนิดนึงตอนนี้เราแข่งกับเวลาแล้วครับผมเข้ามาตอนบ่าย 2 4 โมงเขาจะหมดเวลาแล้วแล้วตอนนี้บ่าย 3:40 นาที เหลือ20 นาทีครับผมแล้วผมยังเหลือนี่กับไอ้ไข่ของผมอยู่เลยเนี่ยตอนแรกมาอยากกินตอนนี้ไม่อยากกินแล้วอ่ะเอาครับ อีสานแล้วว่ายัดหาครับยัดเข้าไปรวมมาเลยเป็นคำเดียวยัดแม่งเข้าไปเลยไม่งั้นถ้าเรานั่งรอนานๆมันจะอิ่มแต่ถ้าเรายัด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 อ่ะมันจะยังยัดได้อยู่เอาไม่รวมกันอีกเอาพังอีกโอ้ มันจะได้กินไหมเนาะ เอาทีละเท่านี้ก่อน นะยัดลงไป เรากินนี้อิ่มแล้วเมื่อเรามีของคาวเข้าปากแล้วเราก็ต้องดับด้วยของหวานไปเราไปลองชิมดูเลยว่ามันเป็นหน้าตายังไงแล้วมันอร่อยเปล่าไป นี่ครับผมอันนี้คือไอติมที่ผมบอกนะครับคือเขาจะไม่ให้เรารู้เลยว่าข้างในเป็นรสชาติอะไรเราต้องดูแล้วก็สุ่มเอาเองว่ามันคือรสอะไรอย่างเช่น ตัวนี้ นี่ อันนี้คือรสอะไรอ่ะอ๋อมันไม่มีบอก อ๋อมันก็คือรสเดียวกันหมดนี่หว่า <laughs> แปว
มันสุ่มยังไงอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันมีรสเดียว อ๋อ นี่ครับ ไอติมของที่ร้านจะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบรนด์ของเขาเองเลยนี่ วิลโซเอาไปดับความเผ็ดคาวด้วยของหวานกันไปเรา นี่ครับเราได้มาแล้วเรามาชิมกันดูว่ามันอร่อยไหม นี่อุ้ยไอติมหัก
นี่หักหมด
<laughs> มันละลายอ่ะนี่ไงมันหักหมดแล้วอ่ะ
ไอเบียร์ไปหยิบอันใหม่ให้มัน
เดี๋ยวเด็
ไอเบียร์โชว์หันโชว์ข้างหลังหน่อย
มัน <laughs> ละลายหมดแล้ว
ไม่ได้เป็นเทศติมนะเป็นเนื้อ
มาแล้วนี่อันนี้แข็งเป๊กเลย เป็นรสบ๊วยแล้วบอกไอติมน่าจะเป็นประมาณรสบ๊วยหรือไม่ก็ลิ้นจี่อะไรประมาณนี้แหละโอเคครับใครชอบคลิป
กูยังไม่พูดไอติมเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้พบกับโอ้ใหม่นะครับว่าโอ้จะไปกินอะไรรอบหน้า เดี๋ยวเจอกันที่ร้านหน้าครับผม
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting.